ผมพี่น้องครับผมเนี่ย หลังจากที่ผมเอาออกจากเปลือกมันมาแล้วพี่น้อง ก็สิมาทำการเอา เขาเรียกขี้มันนะครับหัวมันนะหัวมันเอาออกเด้อพี่น้องเด้อมันสิเมาเด้อครับคันเฮาบ่เอาออก ผมสิเอาออกเนี่ย นี่ครับผม โอ้ยไปแล้วหลุดไปแล้ว นี่ครับเอาตรงหัวมันออกเด้อหอยเชอรี่เด้อครับมันจังสิบ่เมา หั่นเลยพี่น้อง ก้อยครับผมสิเอาไปก้อย ผมจะบอกวิธีการเด้อหอยเชอรี่ มันสิมีขี้มันอยู่ตรงหัวมันเด้อพี่น้องครับผมเนี่ย ผมสิ ให้เบิ่งครับ เนี่ยพี่น้อง ครับผมสิมีขี้มันครับ เอาออกเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปกินมันสิเมาครับผม หั่นเอาแต่เนื้อมันนะครับผม หั่นเอาแต่เนื้อแล้วค่อยเอามาก้อย ครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการก้อยครับเอาขี้มันออกเรียบร้อย ครับผมหอยเชอรี่กินได้ครับผม ครับผมพี่น้องครับผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำกัน ก้อยหอยขมครับผมเนี่ยลาบหอยขมแล้วพี่น้องมาครับผมมากินกันครับ ขั้นแรกผมก็อันนี้น้ำอุ่นเด้อครับผมต้มมาครับผม ที่ใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายครับผม มักหลายใส่หลายหลาย พริกผงครับพี่น้องโอ้ มักเผ็ดใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อตรวจเพราะว่าผมบ่หลายดอกเพราะว่ามีพริกสดดอก ครับผมคนดีๆ น้องครับน้ำปลาจักหน่อยนึงเด้อครับผม น้ำปลาจักหน่อยนึงเพราะเป็นเพิ่มความนัว ครับผม ก้อยหอยขมครับวันนี้ขาดของมาครับของแซ่บพี่น้องมาครับผมพี่น้อง FC ทุกท่านที่น่ารัก มากินกันเด้อครับผม ท่านใดเข้ามาชมก็นี่ พริกหัวหอมตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอมแดงนะหัวหอมกระเทียมใส่เลย เนี่ยของแท้ครับผม คนบนบึ้งอย่างไรครับพี่น้อง คนเลยครับผมโอ้ มะนาวครับ จวดบ่ต้องคันมักเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวบ่มักเปรี้ยวก็บ่ใส่หลาย ผมแต่ว่าใส่เล็กน้อยนึงผมว่า มาพี่น้องนะ FC ท่านนะครับผมมากินด้วยกัน ข้าวคั่วขาดอะไรนะครับบ่หลายเพราะว่าบ่ได้ตำใส่พอที่เหลือครับผม โอ้ก็ได้อยู่ การคนยังเข้ากันครับก้อยหอยเชอรี่ของแซ่บของมัก เอาตอนนี้นี่แหละ ผมเอาตามออกเลยเด้อเขาเรียกหัวมันนะครับขี้อยู่หัวมันนะเขาเอาออกเด้อหั่นออกเด้อครับผมคลิปผมพายไปแล้ว จวด โอ้ยพี่น้องดูเด้ บาดลาบงัวยังบ่ปานเด้อครับมื้อนี้เฮ็ดตั้งแต่9 โมง ก็จะได้กินก็เที่ยงเลยพี่น้องครับผมเพราะว่ามันเตรียมหลายอย่างครับมา ครับได้แล้วหอมเปย์หอมเปย์ผักชีจีนหัวหอมใบหอมต้นหอมล่ะใส่ได้เนี่ย โอ้ เฮ็ดตั้งแต่9 โมงครับตอนนี้11 โมงกว่าแล้วมั้งครับพี่น้อง เอา โอ้ยจวดขนาดพี่น้องเลย ครับผม แต่สูตรของผมพี่น้องครับแล้วผม อยากกินน้ำปลาร้า ผมเชี่ยวน้ำปลาร้าใส่จักหน่อยนึงมันสิได้นัวๆเด้อ ของผม เพิ่มความนัวจากน้ำปลาร้าครับผม จวดอย่าใส่หลายมันสิเค็ม เอา ดู ไป พี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปขึ้นจานเราบ่ต้องชิมครับผมพี่น้อง แซ่บครับสูตรนี้ครับ สูตรเมืองเลยด้านซ้ายเมืองเลยโอ้ยเบิ่งนี้พี่น้องขาวจั๊วะเลยครับพอผมไปหว่านแห งมหว่านแห มาลองชิมจากคำเด้อ โอ้ขอจะจวดเด้อ ไป คุณโจ๊ะครับผม ก้อยหอยเชอรี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับขึ้นจานครับผม โอ้หล่นไปแล้วโอ้สุดยอดเลยครับมาครับพี่น้อง จวดจวด โอ้ยสุดยอดของแท้เลยครับกินเบิดแล้วพี่น้อง มาครับผมมากินกัน หอยเชอรี่ ผมพี่น้องครับผม FC ทุกท่านที่น่ารักทุกคนเด้อครับผมโอ้ยหลังจากที่เฮ็ดตั้งแต่9 โมง วันนี้วันอังคารครับผมบ่ได้ไปทำการขายของครับพี่น้องก็เลยมาไปหว่านแหงมหอยเชอรี่มา ก้อยนะพี่น้องเอ้ยครับผม แซ่บๆมากินด้วยกันเด้อครับผมเนี่ยแซ่บสุดยอดเลยพี่น้องมา แซ่บๆเลยก้อยหอยเชอรี่ อร่อยครับผม สุดยอดเลยครับพี่น้องโอ้ยหอย เชอรี่นี่ อ้วนอ้วนครับหวานลูกบักใหญ่ขาวสวยๆเลยครับพี่น้องครับผม ครับผมบ่ต้องไปซื้อเด้อพี่น้องลวกบ่ต้องลวกสุกหลายครับ โอ้แซ่บขนาดพี่น้องเลยครับผม ก้อยหอยเชอรี่นี่ของแท้เลยครับ มาเด้อท่านใด FC ท่านใดอยากมากินผมสิจัดให้ครับผม นิยมบ้านทุ่ง ฝากเป็นกำลังใจเลยครับฝากเด้อซองน้อยๆบ่ดูว่าที่คลิปอย่างแล้วครับพี่น้อง